สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงหมอลำวงใหญ่ในภาคอีสาน ช่วงที่เขาไม่มีงานแสดงพักวงเขาทำอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นวงใหญ่มีศิลปินที่มีคุณภาพมากมายในวง งานสุดท้ายรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดชื่อไลฟ์สดว่าลำเพลินออนไลน์จบจากการไลฟ์สดก็ต้องพักวงเตรียมไปแสดงที่กรุงเทพและปริมณฑลช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่การ on tour ทางกรุงเทพก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มจากวันแรกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดร้อยปีหนองบอนแดงชลบุรี ศิลปินรับเชิญเบียร์พร้อมพงษ์วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงเทพกรีฑาตัดร่มเกล้าปากทางเข้าเคหะร่มเกล้าวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประจำปีวัดบึงทองหลางลาดพร้าวร้อยหนึ่ง วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรี แสดงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง มีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ให้แฟนๆที่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลมณฑลได้ดูการแสดงสดด้วยขายบัตรเข้ากลุ่มปิดก็ราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ช่วงนี้มีการพักวงในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าไปส่องดูในเฟซบุ๊กของบอสโจยมนินทร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทปูนลาดปูนเป็นต้น และมีการถ่าย เอ็ม วี จบแบบเท่ๆเวอร์ชั่นปันปันเพชรบ้านแพงซึ่งซึ่งเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นศิลปินคุณภาพอีกคนหนึ่งเวอร์ชันนี้จะเปิดให้ได้รับชม สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดย เอ็ม วี การแสดงครั้งนี้ก็เป็น
สำหรับการแสดง เอ็ม วี จบแบบเท่ๆ เวอร์ชั่น ปันปันเพชรบ้านแพงครั้งนี้ก็จะมีศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นต้นว่า วัดศิวดล โบวัชระ ก้อยชาลินี ปันปันเพชรบ้านแพงเป็นต้น
และศิลปินในวงที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่ง ก้อยชาลินี วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไปรับเชิญศิลปิน ชื่อดังแห่งกาฬสินธุ์สุดสแนนโชว์ซึ่งเป็นการให้อิสระศิลปินในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าว่างเว้นจากงานวง ศิลปินที่มีชื่อเสียงมีคุณภาพก็จะไปรับงานนอก มีงานในวงก็จะกลับมาแสดงในงานวง ช่วงที่ไม่มีงานแสดงของหมอลำก็จะเอาข่าวข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวของ
หมอลำ
แข่งมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ชมได้ฟัง ใครมีข้อคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ